จริงๆสิ่งที่ง่ายที่สุดที่สามารถทำได้เลยครับก็คืออาศัยอำนาจตามคณะกรรมการกกมนะครับก็คืออยู่ภายใต้ชุดไอตัว Cyber Security ภาครัฐที่ ประธานเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับในการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำที่บังคับใช้กับหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นการที่จะเป็นแอดมินเพจเนี่ยคนที่จะเป็นแอดมินเพจที่เป็นเพจทางการของภาครัฐจะต้องเปิดใช้ระบบ multi factor authentication หรือการยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนความหมายก็คือกรอก username password อย่างเดียวไม่พอถ้าไปล็อกอินในเครื่องอื่นจะต้องมีรหัส โอ ที พี ยืนยันส่งมาที่เครื่องของแอดมินเพจที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในควบคุมเพจนั้นๆก่อนถึงจะสามารถเข้าสู่ระบบได้อันนั้นอันอันนี้ก็เป็นมาตรการขั้นต่ำที่สามารถดำเนินการทำได้เลยนะครับซึ่งปัจจุบันถ้าเราลองไปดูใน ประกาศเรื่องประมวลว่าด้วยแนวทางปฏิบัติของกกมเนี่ยที่ผ่านมายังไม่ยังไม่เคยมีการพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยสามารถใช้อำนาจในฐานะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยเรียกประชุมกกมแล้วก็ออกประกาศวางระเบียบแนวทางปฏิบัติใหม่ได้ทันทีนะครับอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้การพูดง่ายคือการนำไปปฏิบัติเกิดประสิทธิภาพเนี่ยหลายๆครั้งถ้าเราออกระเบียบปฏิบัติไปอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคที่ว่าหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยยังไม่ได้นำไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอจริงๆควรจะเร่งเข้าไปเจรจากับแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook Twitter หรือว่าแพลตฟอร์มเจ้าใหญ่ๆนะครับว่า ในกรณีที่เป็นเพจของภาครัฐเองถ้ายังไม่มีการ เปิดใช้นะครับการยืนยันสองขั้นตอนหรือ multi factor authentication เนี่ยให้แพลตฟอร์มต่างๆเหล่านั้นนะพูดง่ายคือระงับการใช้งานเพจทางการภาครัฐไปก่อนเพื่อที่จะบังคับให้แอดมินเพจนะครับของภาครัฐที่กระจัดกระจายกันอยู่เนี่ยไปเปิดใช้นะครับตัวตัวระบบตรงนั้นก่อนถึงจะสามารถเข้ามา ทำงาน ต่อไปได้ในอนาคตนะครับซึ่งจริงๆทางแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้เขามีอำนาจทำได้เลยนะครับเพราะว่าตามหลักพวกพวก end user agreement ต่างๆที่อยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดบอกไว้อยู่แล้วว่าว่า ทางแพลตฟอร์มสามารถระงับการให้บริการได้ถ้าเพจต่างๆเหล่านั้นกระทำผิดกฎหมายของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าระเบียบนะครับแนวประมวลแนวทางปฏิบัติจากกกมที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเป็นประธานเนี่ยออกมาแล้วบังคับใช้เป็นกฎหมายแล้วเนี่ยหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยจะต้องปฏิบัติตามเนี่ยถ้ามีระเบียบประมวลแนวทางปฏิบัติตรงนี้ออกมาแปลว่าแพลตฟอร์มก็สามารถเข้าไประงับการใช้งานเพจต่างๆที่ไม่ปฏิบัติตามแนวมาตรฐานขั้นต่ำนะครับที่ ทางทางกกมกำหนดออกมาได้เลยทันทีนะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นแนวทางที่สามารถดำเนินการได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอการจัดซื้อจัดจ้างไม่ต้องตั้งเป็นโครงการใหม่เออไม่ต้องใช้งบประมาณของรัฐเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้อำนาจที่มีอยู่แล้วทำได้ทันทีครับ